สวัสดีน้องเดี่ยวด้วยครับผม
สวัสดีครับ
น้องเดี่ยวครับมีพี่มาแจมด้วยครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเคครับ
ชื่อเขอ่ามาร่วมสนุกด้วยกันครับ อันนี้ครับนี่ คันแรกคันแรกแต้มแรกแต้มแรก แต้มมาเลย ปลาคอน้อยปลาคอน้อยโอ้ย ใบกะเพราก็มาแล้ว
เจมันไหล
สุกรอบปลา
ไอ้ปุ๊บไอ้เกม
พริกแจ่ว
แจ่วปลาร้าครับ
ต้มปลาน้องเดียว นี่อันนี้ห่อมกครับนี่ ห่อมกแฟนผมห่อให้มาตอนเย็น นี่แหนมหมู แตงกวา แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆหม้อใหญ่ๆ อีสาน อีสานพอกระเทินอีสาน อีสานพอกระเทินขอเชิญ มามวนนำกัน สวัสดีครับน้าเก๋อีสานพอกระเทินครับ มาอีกแล้วครับคลิปนี้เป็นคลิปใส่เบ็ดแบบเร่งด่วนครับ มากับน้อง เอฟ ซี เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพ โทรมาชวนใส่เบ็ด ชวนผมมานะครับ สวัสดีน้องเดี่ยวด้วยครับผม
สวัสดีครับ
น้องเดี่ยวครับมาจากกรุงเทพ อยู่บ้านบุ ไปทำมาหากินที่กรุงเทพ พอดีรักในการใส่เบ็ดครับชอบใส่เบ็ดเหมือนกัน เลยโทรถามผมว่าว่างไหมผมก็พอดีเลยครับผม อ่ะเบ็ดเราครับวันนี้ วันนี้น้องเดียวเอาเบ็ดมากี่คันครับเนี่ย
ร้อยคันครับ
ร้อยคัน
ร้อยคัน
น้องเดียวเอาเบ็ดมาร้อยคัน ครับอ่าเหยื่อเขียดครับผม ผมก็เหยื่อเขียด แต่ของผมเอามาหกสิบคันนี่ครับวางอยู่ข้างกันนี่ เบ็ดน้องเดียวเนี่ยโอ้ คันสวยเลยครับผม ที่พักเราก็ เรียบร้อยแล้วครับผม ข้างๆรถนี่แหละ ข้างหลังที่พักก็จะเป็น เหมืองครับ เป็นเหมืองใหญ่เลย น้ำไหลอู้น ไหลลงไปนู่นครับหนึ่ง คลองยาวไปนู่นเลยครับ เป็นคลองยาว ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาครับผม เดี๋ยวขอ เตรียมตัวเตรียมของเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้ากันสักหน่อยละกันพี่น้องจะได้ลงไปปักเบ็ดเลย เพราะว่านี่ก็เกือบจะสี่โมงเย็นแล้ว บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยวันนี้ ไม่รู้จะเปียกมอดยอดไหม ไปพี่น้องไปเตรียมของกัน เตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้ว ออกไปปักเบ็ดกัน ตอนนี้ก็ จะห้าโมงแล้วครับ ฝนกับมืดมาแล้วนู่น บรรยากาศเริ่มมืดแล้ว ลุย ไปเดียวลุย
ครับผม
ครับ กลับมาที่พักแล้ว ผมใส่ไม่หมดดอกใส่ได้ประมาณสัก ห้าสิบหลังเลยแหละครับผม หน้าไม่มีเลย เข่าก็ใหญ่ท่วมหัวแล้ว ไม่รู้จะหมานไม่นอกวันนี้ น้องเดียวเป็นไงเรื่อง
ได้สองแต้มครับ
สองแต้มแล้วโอ้น้องเดียว
สองแต้ม
น้องเดียวยามกลับได้สองแต้มเนาะ
ได้สองแต้มแล้วครับ
เออ ผมไม่ได้ไม่ได้ยามกลับเลยผมใส่ขึ้นมาบนถนนเลยเนี่ยแล้วก็เดินกลับมา มีพี่มาแจมด้วยครับผม
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเคครับ
ชื่อเขอ่ามาร่วมสนุกด้วยกันครับ
จ้า
นี่เราก็มากันสามคนนี่แหละครับผม เดี๋ยวสองทุ่มแล้วเตรียมตัวออกไปยาม พี่เขก็เพิ่งไป
ไปไปไปมันหมานมันหมาน
ปักเพิ่งไปปักเซ็ตเนาะ เพิ่งไปปักเซ็ต
จ้ะ เพิ่งไปเสียห้าสิบอันนี่เองครับ
<laughs> ไปเดี๋ยวไปดูเบ็ดรอบแรกครับผม
ครับมาครับมาทีหลังเขา
อันนี้มีอาจารย์ครับนี่ แรกแต้ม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 แรก แต้มแรกมาแล้ว ติดจ้าติดจ้า เอาขึ้นครับ เบา ครับแต้มแรกครับสวยๆครับผม อ่าปลดเก็บครับ ถุงหวานก็ไม่ได้เอามา หรือหมดถุงหวานมาเดี๋ยวใส่ถุงเขียดไปแล้วกันครับผมแต้มแรกครับ ครับ หนึ่งแต้มครับ นู่นเบ็ดผม ดึงไปนู่น นี่ครับแต่หัวนี่ เห็นแต่หัวโคโลอยู่นี่ ตัวมันใหญ่ครับ เก็บขึ้นมา อืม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  อืม อ่า อ่า ใส่ไม่ใหญ่ครับ อ่ะ หนึ่งแต้มครับ ใส่ถุงเขียดไป มีอาการแล้วครับมีอาการอีกแล้ว อีกหนึ่งอันครับ อันต่อมาเลย อืม อืม อ่า อืมเอาขึ้นข้างบนก่อน เอาขึ้นข้างบนก่อน อีกหนึ่งตัวครับ ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็ได้ปลดอ่ะ ใส่ถุงเขียด คันนี้มีอาการครับ นู่นนู่นนู่นแอบอยู่ข้างในนู่น นู่น อืม แต่ไม่ใหญ่ครับ เท่าเดิมเลย ยังไม่เจอตัวสวยเลยครับ อ่ะเก็บถุงเขียด ทำงานไปก่อนถุงหวาน <laughs> มาดูผลงานรอบแรกครับพี่น้อง เห็นตัวปลาเราท่อเลย โอ้ย มาดูครับว่าได้กี่ตัว หนึ่ง หืม สอง สาม สี่ สี่ตัวครับพี่น้องรอบแรก โอ้ มีแต่ไส้ มือใหญ่ครับผมมีแต่ไส้น้อยเลย เดี๋ยวรอน้องขึ้นมาแล้วก็จะทำกับข้าวกินกันครับผม อาจจะเป็นต้มปลา แต่ว่าข้าวนี่หุงมาจากบ้านแล้ว กำลังก่อไฟ ทำกับข้าวครับผม
แห้วครับวันนี้
แห้ว เดี๋ยวได้มากี่ตัวรอบแรก
ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งครับ
ได้กบใหญ่ตัวเดียว
กบใหญ่ตัวเดียว
เออเอา
ตัวก็ใหญ่อยู่นะตัวเขา
พี่เคล่ะ
ครับได้แค่นี้แหละครับ
ไหนไหนได้ดูผลงานหน่อย
มีตัวน้อยๆครับไม่ใหญ่เลย
โอ้ของพี่เค มาต่อกับผมเนี่ยแหละเอ้า แต่จำนวนจะหลายกว่าผมอยู่ดอก แต่ยักตัวเลย
ไม่รู้เลยเดี๋ยวนับเลยเนี่ยน่าจะห้าหกตัวนี่แหละ
อ่าหกตัวเลยนะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้
อืม
ใส่ด้วยกันหมดเลยครับผม น้ำมันลดสงสัยปานไปกับน้ำหมดแล้วเออ
ใช่ครับน้ำมันหลุดเนาะ
เราก็มาตอนน้ำลดแล้ว
ก็น้ำหลุด
เดี๋ยวก่อไฟทางเขาครับผม ใบกะเพราก็มาแล้ว
เกมมันไรสดนี่วะ
ซุปเหล่าปลา
ให้กุ๊บ
ออกไปเรื่อยๆแล้วน้ำแห้งกับปูที่กัดเจียดเดียววันนี้
แต่มีบุหรี่มีบุหรี่ปะ
เอาเจ้าเอาหวังฝ่ามือเดียวนี่แม่น้ำโอ้ยมันหนานี่มาก้อนใส่น้ำ
มีบุหรี่สูบปะ บุหรี่ที่มั้ง อันนี้เป็นเอฟซีมาจากกรุงเทพเลยบ่
มันคือน้ำขึ้นมา
ของกับเขาเราครับ เดี๋ยวให้พี่เคแก เซ็นเจ้าที่ก่อน อ่า
เด้อเจ้าที่ทางกินข้าวน้ำกันเด้อ
พี่เคก็
หากินมือเนี่ยมันมาเนี่ยเด้อมือเนี่ย
ก็เป็นเจ้าที่แล้ว
อ่าพี่ทางปุยาตายายเอ้ยให้แคล้วคลาดปลอดภัยนำเด้อครับ คอยรักษาคุ้มครองลูกหลานนะ
อ่ะมาดูกับเขาแล้วครับพี่น้อง นี่ น้ำพริกแจ่ว
เจียวปลาร้าครับ
ต้มปลาน้องเดียว นี่อันนี้ห่อมกครับนี่ ห่อมกแฟนผมห่อให้มาตอนเย็น นี่แหนมหมู
จ้า
แตงกวา แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆหม้อใหญ่ๆ
ต้มปลา
มาครับผม
ครับเด้อครับ
กินข้าวด้วยกันครับ ครับเขาเราก็แนะนำไปเมื่อกี้แล้วมา
ชิมดู ต้มปลาเป็นไงชิมก่อน
มาทุ่งนากินปลา
<laughs> ปลานะกินปลานะ
อืม
ปลานาของแท้
ลงไม้พิษแล้วพี่น้องเอ้ย พี่เขาบอกเมื่อกี้นี่ น้ำมันไหลลงไปนู่นหมดแล้วเรามาอยู่ต้นน้ำ <laughs> ปานไปกันน้ำหมดแล้ว แล้วก็กินเขาแล้วก็จอกไปยางมาอีกสักรอบนะครับ มันก็คงจะเสียบเหยื่อทิ้งไว้ แต่ตอนนี้กินข้าวกันครับเพิ่มพลังงาน สงสัยตุ่มปลา
ต้มปลาเป็นไงต้มปลา
ชอบชอบไปน้ำใสๆเนี่ย
ได้ได้ได้
ห้าเลย
มีดอยู่ไหน
นี่เด็ก
อร่อยวะ
อ๋อ หวานแดงขนาด
หลวงพ่อเนาะทางเขาเข่าขายในกรุงเทพเนาะ เดี๋ยวไม่ธรรมดาดิ พอดีเลยครับ น้องเดียวกับเป็น พ่อครัวทำกับข้าวขายอยู่ในกรุงเทพ
ดีเลย
พอดีเลยโอ้โหมาโชว์ต้มปลาให้ได้กิน วาสนาปากผมจริง
อร่อยอยู่
อืม
แค่อาทิตย์เดียวแค่อาทิตย์เดียวเองนะ เองมา เขาบอกน้ำไหลอยู่จน
อืม ตัวน้ำเพิ่งเห็นนะพี่ของผม
ครับ
ถ้าเองมาก่อนเจ้ากะทิหนึ่งเหมาะ
ผมใส่น้ำแค่นี้
เออ
หมด หมดเกินก็เกิน
ตัวน้ำเพิ่งแห้งเลยน่ะ
ถ้าเองมาก่อนเจ้ากะทิหนึ่งคือจะเหมาะ
เลยเลยแหละ
ขอกินข้าวกันก่อนนะครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็เดี๋ยวจะไป ดูสักรอบคุยกันแล้ว มันต้องไปแหละ <laughs> มันคาใจ
มาแล้วก็คิดถึงมันใส่ไว้แล้ว
ครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ด รอบที่สองกัน เราก็ใส่เหยื่อทิ้งไว้ ดูสิรอบสองจะมีตัวหรือเปล่าไปไปดูกันครับผม มาถึงที่พักเราพี่น้อง ผมไม่ได้สักตัวเลย โอ้โห แย่สุดๆเลย น้องเดียวก็ได้มากี่ตัวครับ
สามตัวครับ
ได้มาสามตัวตัวใหญ่ไหม
เท่าเดิม
นี่เดี๋ยวคือตอนเช้าเนาะผลงานเนาะ เดี๋ยวไปสรุปตอนเช้า
รอดู รอดูงานตอนเช้า
เออ ตอนนี้ขอ กางเต็นท์ก่อนพี่น้องเลย พี่เคก็กลับมาแล้วครับผม
<laughs>
พี่เคก็บอก
ใส่น้อยๆครับ
ใส่เดิมนี่น้อยอีกห้าตัว
<laughs> อ่ะ
โอ้คง
ทำไงได้
เตรียมที่รับที่นอนแล้วครับผมพากันท่อแล้ว
ครับ ครับผม
ปลามันลงไปกับน้ำหมดแล้ว สวัสดีตอนเช้าครับ พากันตื่นนอนแล้วครับ หลังจากเมื่อคืนนี่พากันกินแห้วคนละถุงสองถุง นอนฝันดีเลย <laughs> นอนถึงหัวค่ำเลยครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ พากันเก็บข้าวเก็บของละ เสียงนางมาไหลหมดคืนเมื่อคืน อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับลมพัดอ่อยๆแล้ว
ข้าวมันก็สวยอยู่
เขาก็นี่ก็เริ่มออกรวงแล้วครับ ใส่เบ็ดก็คง ได้อีกไม่กี่ไฟหรอกครับเพราะว่า พอเขาออกรวงปุ๊บชาวบ้านเขาก็จะจะเริ่มไม่ให้ใส่แล้วเพราะว่า เขามันจะล่ม ทับบิ่งคันแทนาเขา ทีนี้พอเราใส่ปุ๊บเราก็เดินเตะเขาเขาเขาก็เลยจะหวง เริ่มเก็บเขาเก็บของแล้วครับ เมื่อคืนผมก็นอนเต้นนี่แหละ อ่ะผมก็ไปกับบีเคแหละมอไซค์
ครับ
ให้บีเคไปส่งฝั่งนู้นครับ นู้นริมป่ายูคาไกลๆนะครับผมเดินไปนู้นเดินหนึ่งไกลเมื่อคืน เบ็ดห้าสิบหลัง ไปไปเก็บเบ็ดกันพี่น้องตอนเช้า ผมว่า สงสัยเช้านี้จะได้กินแห้วอีกสักถุงหรือมั้งเพราะว่า ไม่มีอาการเลยครับเมื่อคืนนี่เงียบเลย <laughs> ไปพี่น้องไป โอ้ยเดินมาตั้งหลายคัน มีตัวแรกแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวสวยด้วย ตุยเย่เลย อ่า สงสัยติดเมื่อคืนนี้ครับ เก็บถุงหวานทำงาน ถุงหวานทำงานตอนเช้า เมื่อคืนนี้แย่เลยโอ้ อะแต้มแรก เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ว่าจะมี ตัวอีกไหม ไปครับมาอีกหนึ่งตัวครับ โอ้ เชอรี่เชล ลุมกิน หนึ่งตัวหนึ่งตัวดูเชอรี่เชลยังเกาะอยู่เลย อ่ะเก็บครับผม ตัวที่สองครับ ตุยเย่ สงสัยติดช่วงดึกๆหมดเลยครับ ผมไม่ได้มายาม ยามรอบสองไม่ได้สักตัวผมก็เลยใส่เหยื่อทิ้งไว้เลยมาเก็บเช้าทีเดียวเลย ประหยัดพลังงาน <laughs> อ่าอีกหนึ่งแต้มครับปลาคอน้อยปลาคอน้อยโอ้ย นี่ อ่าอีกหนึ่งแต้มครับ ตุยเย่เรียบร้อยปลาช่อนน้อยแล้วครับ ปลาตัวไม่ใหญ่เลย สงสัยตัวใหญ่มันไปหมดแล้ว แต่ปลาน้อย มาถามลุงเจ้าของพื้นที่ครับ ปลามันลงไปเบิดแล้วติลุง
เอ้ยลงเบิดแล้วน้ำมันแห้งเบิดแล้ว
โอ้ย
เขาเปิดแล้วเปิดลงหวยลงหยังเบิดแล้วเขากำลังสิออก
ครับ พวก ครับ
โอ้เขางามหลายท่วมหัวแล้ว
พวกผมก็พากันมาคำ
เออ
โอ้มีหม่องใส่กันเลยพากันใส่โอ้ยเมื่อยฟรีเลย
เออ โอ
ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้วลุงเนาะ
้ อ่าเก่ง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 
ออกกำลังกายไป เออลุงก็มายามรอบได้หลายบ่ลุง
ยำรอบ ยำรอบบ่ได้บ่ถึกน้ำแห้งเบิดแล้ว
น้ำแห้งหมดแล้ว <laughs> อ่าไปเก็บไปกันต่อครับผม
อ่า เออ เก่ง
อีกหนึ่งตัวครับ ช่อนน้อยช่อนน้อย โอ้ ยปลามันกินรอบเช้านี่แหละวะครับแต่ว่ามันมีตัวน้อยๆ ตัวใหญ่มันหนีหมดแล้ว อ่ะปลดเก็บครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าพอได้ทอดอยู่ตัวนี้ ปลดเก็บครับ ตัวน้อยแต่ก็ พอได้ทอดครับพอได้ทอดหลังนี้มีอีกตัวครับ โอ้นนตัวขาวขาวนะครับนี่ นี่ อ่า ตัวนี้สวยอยู่ครับ เออปลามกินเช้าแต่ปลามตัวไม่ใหญ่ครับกินเช้า อืมเก็บครับ
เจ๊เลย
ผ่านเก็บเบ็ดเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็จะเก็บเขาเก็บของกันละ ผมก็ยังไม่ได้เก็บเต็นท์เลย เช็คผลงานรอบเช้าก่อนเดี๋ยวกี่ตัว
สามตัว
สามตัวตอนเช้าพี่เคแล้วครับ
ก็ประมาณหกตัวครับเนี่ย
หกตัวตอนเช้าอ่าเดี๋ยวเอามาลงกันไว้นะพี่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วค่อยมาสรุป เอาพี่เคเดี๋ยวมาสรุปกันครับผมตอนเช้า
เอาตัวโอ้ยมีแต่ตัวดู ดูเอา
เดี๋ยวมาสรุปกันผลงานรวม เดี๋ยวเก็บของกันครับ พวกเราเก็บของเก็บขยะเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วความสะอาด โอเคเลยครับผม มามาดูผลงาน แต่ว่าผมบอกเลยว่า แห้วเยอะหน่อย <laughs> พี่เคครับผมขออนุญาตพี่เคก่อนคนแรกคนแรก
ครับครับครับ
ไหนของพี่เค
แค่นี้ครับเออ้
โอ อ่าอ่าอ่า
อ่า
พอได้ปนพอได้ปนพี่ นี่อีกเนาะปลาเป็น
อ่า เอาดีเปล่าอยู่ใน
ปลาเป็นในถังอีก
อันนี้ก็เป็นเนี่ย
ครับ คนเดียว
คือของวันนี้แหละ
เมื่อคืนก็
ยินแห้วครับ
กินแห้วอ่ะเว้ยพอได้อยู่นะนี่
เออก็ได้อยู่นะ
พอได้อยู่ครับมีกบด้วย กบตัวใหญ่ด้วยครับผม
ไปกบใหญ่ตัวหนึ่ง
โอ้ ได้ได้ได้ อ่ามาของผมด้วยครับ นี่ครับของผม ก็พอได้อยู่ครับแต่ปลาตัวมันน้อย กินห่าง หลังจากที่ถามชาวบ้านละแวกนี้เขาบอกว่า หน้ามันลงครับ ปานไปอีกฝั่งหนึ่งหมดแล้ว พวกเราก็มาถึงค่ำด้วย พอมาถึงค่ำปุ๊บก็ไม่มีที่ใส่ก็ต้องรีบใส่ ก็ได้ไม่เยอะครับแต่ก็พอได้ ให้ไม่เท่า สำหรับผมน้าเก๋อีสานพอกะเทิน น้องเดียว
ครับ
แล้วก็พี่เคครับผม
อ่าสวัสดีครับ
ก็คงขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชม เขามาคอมเมนต์ เขามาติดตาม ขอบคุณมากครับ